ค่ะวันนี้นะคะพชร่อนพิบูลเราอยู่กับน้องธีรศักดิ์คงแก้วนะคะ ซึ่งน้องเนี่ย
ครับสวัสดีครับ
เป็นคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในส่วนของหมู่บ้านห้วยรากไม้ โดยคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยท่านประธานผู้ใหญ่อ้อยนะคะ ก็ได้มาสนับสนุนส่งเสริมให้น้องเนี่ยเข้าสู่การบำบัดนะคะ ก็หลังจากนั้นทางพ่อแม่นะคะ แล้วก็ญาติก็ได้ส่งนะคะน้องธีรศักดิ์ไปเข้าบำบัดนะคะ หลังจากที่ออกมาจากการบำบัดแล้วนะคะ น้องเองก็มามีอาชีพ เรียกว่าเป็นอาชีพหลัก และก็อาชีพเสริมในตัวเรื่องของการทำข้าวหลามนะคะ โดยแม่เนี่ยซึ่งเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ให้น้องได้ช่วยเหลือเรื่องของการประกอบอาชีพอย่างเต็มที่ก็สร้างรายได้ให้กับน้อง ในส่วนของกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านห้วยรากไม้ ได้เห็นถึงศักยภาพ และอยากที่จะสนับสนุนเยาวชนที่ติดยาเสพติดแล้วมีการเลิกบำบัดได้ ก็อยากที่จะส่งเสริมอาชีพนะคะ ก็เลยร่วมกันช่วยกันเรื่องของโครงการสนับสนุนงบประมาณให้กับน้องนะคะ น้องเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นต้นแบบให้กับเยาวชน ในหมู่บ้านหรือตำบลได้ อย่างน้อยก็มีการที่เปลี่ยนแปลงชีวิตนะคะ กลับตัวได้เรื่องของยาเสพติดเนี่ยเป็นภัยใกล้ตัว เพราะฉะนั้นสามารถที่จะไปเป็นแบบอย่างให้กับน้องๆหนูๆเยาวชนได้ต่อไปค่ะ
ที่ครับผมเริ่มต้นครับเคยผ่านการบำบัดยาเสพติดครับได้มาประกอบอาชีพเนี่ยช่วยพ่อแม่ที่บ้านทำให้ครอบครัวดีขึ้นครับเนื่องจากเลิกยาแล้ววันนี้ครับครอบครัวก็ดีขึ้นประกอบอาชีพทำงานได้ ก็ดีครับอยู่กับสังคม ครับ
เราอยู่กับป้าดานะคะ ป้าดาเนี่ยแม่ของน้องส้มท้อน ป้าดาขายได้วันเท่าไหร่
ประมาณพันกว่าๆค่ะ
พันกว่าๆป้าดาบอกว่าป้าดามีความสุขมากหลังจากที่น้องส้มท้อนออกมาจากการบำบัดเพราะอะไรคะ
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าลูกได้กลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีค่ะ
อืม ได้มาช่วยทำ
ด้วยครับ
ได้มาช่วย
อืม
แม่ก็แก่แล้วครับ
อ่า ตอนนี้มีความสุขไหม
มีค่ะ
อ่า มีความสุขมาก
ครับ
ครอบครัวอบอุ่นไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
จากเดิมที่เมื่อก่อนน้องๆหลานๆเนี่ยจะมีความกลัวน้าชาย แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยน้องๆหลานๆก็เข้าหาแล้วก็รู้สึกรักผูกพันเรื่องของยาเสพติดได้เห็นถึงว่าเมื่อเรามีการกลับตัวกลับใจกลับมาเป็นคนดีเราก็สังคมให้โอกาสและมีการส่งเสริมอาชีพ
ใช่ครับ
ก็ทำให้ครอบครัวอบอุ่นและชุมชนเข้มแข็งได้นะคะ